ค่ะ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมง ดูแบบใบโชคเก้าชั้น เหมือนเปียกน้ำเลยเนาะ มันแผลบเลย ถ้าทางจะได้ปุ๋ยดีไปนะคะ กำลังโต จริงๆช่วง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงมุมเนี้ยนะคะ มันเป็นทิศรับแดดทาง ทางทิศใต้เนาะ แดดมันจะแรงนะคะ แดดแรงไปจน สี่ห้าโมงเย็นนะ จะปล่อยไว้แบบนี้ทั้งวันไม่ได้นะคะ ปล่อยไว้ทั้งวันไม่ได้ หัวมันจะไหม้เนาะ หัวมันจะไหม้ จริงๆปกติเราจะคลุมเร็วกว่านี้ ช่วงนี้มันเป็นจุดวาง จุดวางชั่วคราวนะ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นมุมแดดที่ แคคตัสน่าจะชอบ แคคตัสน่าจะชอบพอดีเลย อยู่ระหว่าง รอช่างมาทำโรงเรือนด้านหลังให้นะคะ ก็เลยย้ายไอ้ตัวเล็กตัวน้อยมาอยู่มุมนี้ แต่ วันแรกๆที่ เปิดไว้แบบนี้ค่ะ หัวมันไหม้ เดี๋ยวเราจะให้ดู มันจะมีบางอันที่มันไหม้อะค่ะ ตัวนี้มันเป็นแม่ลูกดกเนาะ แม่ลูกดก โชคดีเป็นไม้ที่ไม่ได้มีราคาอะไรนะคะ แล้วก็ มันก็ไม่ได้ว่าไหม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันแบบซีดๆอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจเอาผ้าเขียว มากางก็จะต้องไล่แบบคุมสแลนแบบนี้ เย็นๆก็เปิดให้มันระบายอากาศอะนะคะ คือ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าแคคตัสชอบแดด แต่ถ้าเขาโดนเลี้ยงแดดร้อยมาตั้งแต่ ตั้งแต่แรกอะ ก็อาจจะได้นะคะ อาจจะไม่เป็นไร นะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงในโรงเรือนอะ เรามาเปิดรับแดดอะ เขาเรียกอะไรนะคะ จะต้องค่อยๆเทรนใช่ไหม เทรนให้มัน เทรนให้มันคุ้นชินใช่ไหมคะ คุ้นชิน กับแดดนะ เดี๋ยวต้องไปหามาคุมตรงนี้เพิ่ม พอดีเมื่อวานแบ่งไปคุมไอ้โครงสร้างของเขาฤาษี เขาฤาษีก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม มันจะมี มันจะมีเปอร์เซ็นต์ของสแลนเนาะ ไอ้พวกนี้แดดร้อย ตัวนี้มัน เราเทรนแดดร้อยมา มานานแล้ว เนี่ยมันก็รับแดดตรงๆ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นอะไรนะคะ ตัวนี้นุปต้าดอกขาว นุปต้าดอกขาว ตัวนี้ก็รับแดดตั้งแต่นั่นนะคะ แปดเก้าโมงถึง ถึงเย็นๆเลยนะ สี่ห้าโมงเย็นที่แดดมันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แดดมันขึ้นมาทางทิศตะวันออก อย่างไอ้ตัวเขาฤาษีเราอะค่ะ มันก็สวยนะ แต่โซนที่มันติดตะแกรงพัดลมอะค่ะ มันจะเจอความร้อนแล้วมันจะทำให้เขาฤาษีมันไหม้นะคะ แต่มันไม่มีที่แขวนละ ก็เลยเอามา แขวนแนวชายคาด้านทิศใต้ไว้ เนี่ยค่ะ ช่วงวันสองวันที่เราบอกว่ามันดูแบบอากาศมันเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มครึ้มอะเราก็เข้าใจว่าแดดมันจะหายแดดมันจะเบาลงอะนะ ทิศแดดมันก็ย้ายไปย้ายมานะเพื่อนๆแต่แดดตรงมุมนี้แหละเยอะสุด สรุปแล้วก็ต้องเอาสแลนกลับมาคลุมไว้เหมือนเดิม ไอ้นี่ Second Moon ที่เราผสมเกสรไปเมื่อวานนะนะคะ หัวเนี้ยที่มันออกแปดดอกอะไม่ติดสักไม่ติดสักอันนะคะช่วงนั้นมันมี มันมีไอ้แองเจิลสีชมพูแต่เกสรแองเจิลมันไม่ค่อยฟุ้งนะคะมันไม่ค่อยฟุ้ง นี่กำลังกำลังติดดอก เราโรยไอ้ปุ๋ยเม็ดละลายช้าไปนะคะสารพัดปุ๋ยแต่ตัวนี้มันสูตรเร่งดอกนะเพิ่งโรยไป เพื่อ เห็นเหลืองๆก็ตกใจ มันน่าจะกำลังโตมันกำลังจะขยายเนาะ ไอ้ตัวนี้ต้องลุ้นจริงๆมันต้องหุบแล้วมันสองวันแล้วเนี่ยเนี่ยคือดอกของวันที่สามจริงๆมันจะต้องเริ่มเหี่ยวแล้ว ต้องคอยดูค่ะกระเป๋าพวกเนี้ย ว่ามันจะติดไหมเมื่อวานก็ผสมกับไอ้แองชีไอ้อะไรนะ แก๊งนางฟ้า แองเจิลค่ะอีชินอฟแองเจิลสีชมพูไปนะคะถ้าติดเดี๋ยวมันกระเป๋ามันก็จะขึ้นนะคะ ก็เลยสรุปแล้วคือความไม่สวยงามเราก็ต้องเอาไอ้สแลนชั่วคราวกลับมาคลุมไว้ก่อนนะคะคลุมไว้ก่อน เดี๋ยวรออีกไม่กี่อึดใจ แต่ก็อีกแหละมุมนี้มันเป็นมุมแดดแต่เราไม่รู้ว่า มุมหลังบ้านที่เราทำโรงเรือนนะคะแดดมันจะแค่ไหนนะ แดดมันจะแค่ไหนเดี๋ยวต้องดูทิศแดดอีกทีนึงว่าเอาอะไรไปวางได้บ้างนะคะเอาอะไรไปวางได้บ้าง บางส่วนก็คงจะยังอยู่จุดนี้นะคะ ตัวนี้ อี มันเหมือนเลมอนเนาะมันเหมือนเลมอนด่างเนาะด่างๆเขียวๆแต่ด่างแบบ ด่างแบบตะปุ่มตะป่ำไม่ค่อยสวยอะนะคะ เดี๋ยวรอดูดอกสัก เราว่าพฤษภามิถุนาปีหน้าได้เห็นดอกแน่นอนนะคะ ไอตัวนี้นะไอพวกกลมๆเพราะว่าหน่อมาแล้วเพราะหน่อมาแล้วแสดงว่าหัวเขาอะสมบูรณ์เต็มที่แล้วคือแคคตัสอะเวลาเราเอามากราฟอะค่ะ ถ้าสังเกตว่าหน่อเขามาแสดงว่าหัวเขาพร้อมที่จะให้ดอกแล้วให้ดอกแล้วแค่รอรอรอเวลานิดนึงอะนะคะ อารมณ์นึงก็ตั้งใจจะแกล้งให้มันอดน้ำสักประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์อย่าว่าแต่อาทิตย์สองอาทิตย์เลยค่ะแค่วันเว้นวันก็อดใจไม่ได้คือเป็นคนชอบรดน้ำ รดน้ำนะคะก็เผลอเป็นไม่ได้ดึงสายยางมาก็จะสาดๆไปนะคะ จริงๆถ้ามันอดน้ำสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะหรือเต็มที่เดือนนึงแล้วอัดปุ๋ยเข้าไปนะอัดน้ำเข้าไปอ่ะเผลอๆจะได้เห็นดอกนะคะแต่มันมี มันมีหลากหลายไซส์อ่ะบางทีเราก็เพิ่งกราฟใหม่เราก็กลัวมันจะตายอ่ะเนาะเราก็โชยๆน้ำแหละ แต่ข้างล่างอ่ะดินมันชุ่มดินมันชุ่มเราว่ามันอยู่ได้ นั่นแหละเป็นเดือนอ่ะจริงๆแคคตัสมันก็ขาดน้ำได้นะ ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนี่ ตัวนี้ตัวนี้กำลังโตน่าจะเป็นเดือนน่ะ ถ้าไม่ร่วงไปก่อนนะ จะได้รู้ว่าไอ้ต้นสีเนี้ยดอกอะไร ดอกสีอะไรนะคะ ถ้ารู้ดอกแล้วก็ คงขยายพันธุ์ได้ไม่น้อยเลยค่ะ เพียบเลย สีเดียวกันเนาะ ไอโซนเนี้ยรอลุ้นดอกมาเป็นปีแล้ว รอลุ้นดอกมาเป็นปีแล้ว กราฟหน้ากราฟเล็กกราฟน้อยตัวนี้หัวหน่อมันเยอะค่ะ หน่อมันดกเนาะ รอแค่ว่าดอกเขาสวยหรือเปล่า ถ้าดอกสวยนี่ โอ้โห ต้องเป็นแปลง ต้องมาเป็นแปลง นะคะ ต้นเขาทนน่ะ ตัวนี้อีชินอฟไม่รู้สายพันธุ์อะไร คือหัวเขาทนมันแข็ง ก็หน่อออกดก นะคะ หน่อดกหัวแข็งบางอันน่ะ บางอันหน่อมันไม่ดกหน่อมายาก อะไรประมาณนี้นะคะ นี่โบลิเวีย โลบิเวีย ไม่ใช่โบลิเวีย โลบิเวีย กำลังกำลังได้หน่อนะคะ วันก่อน เห็นตัวนี้บานแปดดอก พออยู่ในกลุ่ม <laughs> กลุ่มที่เขาขายกันนะคะ เขาลงขายกราฟละร้อยไซส์นี้แหละ ไซส์ให้ไซส์ให้ลูกอะค่ะ ตัวตอใหญ่ๆแบบบิ๊กๆแบบเนี้ย ปกติเราซื้อมาไอชุดเนี้ยร้อยตอละร้อยยี่สิบนะคะ ยังยังไม่รวมส่งนะ ไอพร้อมให้ดอกไซส์ประมาณนี้แหละ แต่มันมีหน่อเล็กหน่อน้อยรอบๆด้วยเลยได้มาอีกสอง สองกราฟนะคะ ว่าจะเอาใส่กระถาง ว่าจะเอาจัดใส่กระถางรวมกับ รอให้พวกนี้มันออกเสร็จก่อน ให้มันให้มันหลุดก่อน เดี๋ยวเราจะไปจัดไอ้พวกนี้ใส่กระถางรวมกันนะคะ มันจะมี เอ่อ Second Moon ที่เราซื้อมาเนี่ย สามสี่ห้า หก มันก็จะมีตัวเนี้ยเจ็ด แปดเก้า แล้วก็เริ่มให้หน่อแล้วนะคะ เริ่มให้หน่อแต่มันยังเล็กอยู่เนาะ ให้หน่อ พวกนี้ตอกราฟมันเล็ก ตัวนี้เราซื้อมาเขาให้แค่กราฟละหกสิบบาท พอใหญ่หน่อย ถ้าจะซื้อซื้อแบบนี้คุ้มกว่านะคะ ถ้าใครจะเอามาทำแม่พันธุ์นะ ไซส์แบบอย่างเงี้ย ไซส์หลักแบบ กราฟใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ มันจะทนนะ มันจะไม่เน่า ถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรที่แบบ แผลงๆเหมือนที่เราเคยเคยเล่าให้ฟังอะนะ แล้วเมื่อวานมาอีกสองกราฟ แล้วได้ไอ้ตัวเนี้ย เรารู้แล้วค่ะ ตัวเนี้ยมันคือ รหัสนกสองหนึ่ง นกสองหนึ่งนะคะ สีขาวแบบขาวแบบผู้ดีผู้ดีอะทรงมันเหมือน Second Moon เลย แต่มันสีขาว ก็เลยได้มาอีกสอง เดี๋ยวพวกนี้จะจัดใส่กระถางสวยๆ เวลา จังหวะบางทีมันออกดอกอะค่ะ เวลาเราจะไปอัดคลิปวิดีโอที่ทำลักษณะดอกไม้มันบานอะเราก็สามารถยกเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้แสงใกล้ไฟใกล้กล้องได้กลางค่ำกลางคืนเราไม่ต้องออกมาดูนะคะ เอาไปไว้ในบ้านแล้วก็ตั้งโหมด time lapse ไว้ แล้วก็ตื่นอีกมาดูดูตอนเช้ามันก็จะเห็นดอกไม้บานอะนะคะ เพราะมันต้องใช้เวลานะ โหมด time lapse มันก็คือต้องอัดทั้งคืนอะอัดช่วงสี่ทุ่ม เจออีกทีตอนตอนเช้ามืดอะก็คือดอกไม้มันก็บานเสร็จพอดีนะ โลบีเวียพวกนี้มันจะบานกลางคืนนะคะ จริงๆ พอมันเริ่ม เริ่มไซส์ไซส์ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็บานแหละ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็บาน หรืออาจจะเป็นตัวบานที่หุบก็ได้นะ ประมาณนี้ค่ะ ไอตัวตัวเนี้ย ไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนค่ะ เดี๋ยวมันก็บานแล้วนะ พอเรารู้ว่ามันจะบานอะ เราก็เอาเขาไปตั้งกล้องช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มก่อนนอนนะคะ ถ้าใครอยากเล่นโหมด time lapse นะ ที่ดูว่าเออแคคตัสมันเริ่มแบบ บานนะคะ ส่วนใหญ่ มือใหม่หัดเล่นแคคตัสก็จะต้องชอบเล่นโหมดอัดวิดีโอโหมดเนี้ย นะคะ พอหลังๆก็เบื่อแล้ว แรกๆนี่แบบ ตาเป็นนกเขาแมว เป็นนกฮูก แบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนยิ่งกว่ารอลุ้นไอ้ สมัยทำคลอดเด็กอะนะ รุ่นประมาณว่าเมียเมียควายคลอดลูกวัวคลอดลูกอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะแบบ โหลเหลมาก เพราะว่าแค่ดอกแคคตัสดอกเดียว อารมณ์นึงก็กลัวประมาณว่า ไฟจะดับไหม สายชาร์จแบตฉันโอเคไหม memory ฉันพอไหม อะไรพวกนี้ต้องเช็คดีๆนะคะ ใครสำหรับที่อยากจะเล่นโหมดไอ้ time lapse ที่ ลักษณะ ดอกไม้บานนะคะ มันจะย่อระยะเวลาจาก เจ็ดแปด ชั่วโมง เหลือไม่ถึง สอง นาทีนะคะ มันมันมันเป็นโหมดเฉพาะที่เขามีอยู่ในโทรศัพท์เนาะ ใน iPhone ก็มีนะ ใน Android ก็มี ถ้าใครอยากเล่นก็ลองศึกษาดูนะคะ มันเรียกว่าโหมด Time Lapse แต่เราไม่ได้อัดนานแล้วนะ แต่เดี๋ยวรอดูถ้าพวกนี้ไปจัดใส่กระถางแล้วมันยก ขนย้ายง่าย แล้วมันมีดอกออกเยอะๆ เดี๋ยวเราจะลองอัดแบบวันที่มันบูมดูสักวันนะคะ อัดเล่นๆเนาะ จริงๆช่วงนี้มันออกบ่อย ดูจนเบื่อแล้วค่ะ ก็เฉยๆนะ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูตัวนี้ เนี่ยคือ คือ อี เอช วัน อี เอช วัน มันออก มันออกสีเหลืองๆส้มๆ ประมาณนี้นะคะ มันตระกูลเดียวกันกับ ไอตัว ไอ้นั่นอะไรอะ อี สิบเอ็ด ตัวอิชิโนะสีสีเลมอนนะคะ อี สิบเอ็ด อี เอช วัน เราซื้อมาสาม สามกราฟนะ ตอนนั้นโทนสีเดียวกันหมดเลย อีกอันนึงอยู่ข้างหลัง อะไรก็ไม่รู้จำจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าโทนสีแล้วก็ลักษณะดอกคล้ายกันมากนะคะ จำได้ว่าเด็ดหน่อแบบเนี้ยไปกราฟ เนี่ยน่าจะได้อยู่สามสี่ สามสี่หัวกราฟนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เหมือนมันยอดขาวๆ ไม่รู้มันจะออกหน่อหรือมันอะไร หรือมันแค่การเจริญเติบโตที่ให้เราสังเกตว่า เออ หัวกราฟมันสมบูรณ์ก็แค่นั้นนะนะคะ แต่ว่าหนอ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  นี่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ กราฟได้แล้ว แต่ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่ ขี้เกียจหากรอต่อกราฟ ขี้เกียจลุ้น <laughs> ว่าจะติดหรือว่าจะจะทิ้งเปล่านะคะ อันนี้ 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 สวยเนาะ multicolor ค่ะ multicolor เอาสแลนมาคุมสองสามวันเปลี่ยนสีอีกแล้ว มันก็แต่ก็เฉดสีใกล้เคียงนะคะ เฉดสีใกล้เคียงของเดิมๆ ไอเนี่ย เนี่ยสวยดี สรุปแล้วไอ้นี่มันคือ pink white หรือ white pink ไม่รู้ พูดไปก็พูดไม่ถูกนะคะ ชื่อมันหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะ แต่พอดีไม่ใช่ไม่ใช่นักเล่นไอยิมโนเท่าไหร่ ซื้อมาเพราะปีที่นู่นเห็นว่ามันสวยดี ปีแรกๆที่เราซื้อค่ะ กราฟบางกราฟอะที่มันมีชื่อหน่อยนะ ไม่รู้ชื่ออะไรมันก็มีชื่อทุกกราฟแหละ คนละเป็นพันเพื่อนๆคนละเป็นพันแต่เราไม่เคยซื้อนะไอ้แม่พันธุ์ตัวนี้เราได้มาสามร้อยห้าสิบเมื่อสองสามปีที่แล้ว เมื่อสองสามปีที่แล้วมันแตกหน่อมา ปีที่แล้วเราก็เลยเอามาเอามาขึ้นตอนะคะ ได้นี่แหละที่เห็นเป็นหัวกราฟชุดแรกที่เราลองหัดกราฟนะคะ มันไม่ค่อยโตอ่ะเพื่อนๆ ไอ้ข้างหลังอ่ะ อายุห่างกันแค่หกเดือน เราว่าหกเดือนน่ะ ดูดิ ไซส์ต่างกันมากเลย อันนี้ไม้ ไฮวินเทรา แนโรเชนไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะ ดอกสีชมพูมันเป็นไม้นอกดอกสวย ก็รอลุ้นดูว่าจะสวยจริงไม่สวยจริง เขาบอกว่าปีครึ่งสองปีนู่นนี่นั่น โอ้ย ร้อน ไปดีกว่านะคะ เอามาให้ดูช่วงนี้ ตั้งใจจะมาคุมแค่สแลนยาวเลย ช่วงนี้ก็จะดำๆหน่อยนะคะ เจ้าของสวน โอเคเนาะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ